มีปัญหาก็คือล้อหน้าครับเวลาเราเบรก ใครจะจอดเนี่ยมันจะใส่ไปไม่นี่ครับเหมือนที่เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ก็คือมันจะใส่แกนล้อไม่ได้ครับ บัง รับไปนี่ดี
ปรับได้ดู
ไอ้ เห็น เดินแบบรับไม่ดีเดี๋ยวผมเนี่ย
ปรับดู
มัน เหมือนว่ากลางนี้มันไปหมางว่า
ได้
เมื่อกี้ไปขับมาแล้วก็รู้สึกว่า แฮนด์มันไม่เท่ากันนะ
โย่
ป่าขึ้นบนนั้นไหม
ครับ เก็บส่งอาหาร
อยากหยอกให้รุ่งเลยว่ะบาง อยากหยอกให้มันรุ่งเลยว่ะ
ก็ยกได้เลย
หยอกไหม
แล้วแต่
เนี่ยด้านนี้มันเข้ามาด้านนี้มันเหมือนมันออกไปด้านนั้นหน่อยอะ
โอเค
อ๋อมันปื้อ
แล้วแต่ก็บิ๊ก
กลางนี่เอาก้ามมาเลยไหม
เดี๋ยวแล้วแต่ก็บิ๊กได้พี่เอาไว้ลักสักอันก่อน เอาเป็นเกณฑ์นั่นสักอัน พอคนตอนนั้นไม่เหมือนกันก็บิ๊ก โอเคไหม
เอาประมาณนี้ได้
ไม่พอคนบางคนจบปุ๊บบางคนจบชี้ แล้วแต่คนตอนนั้น เข้าใจไหมก็บิ๊ก
เราเลื่อนขึ้นก็เลื่อนขึ้นเรื่อยมันดูมั้ย
แล้วแต่ก็บิ๊ก ก็บิ๊กลง
ก็เลื่อนขึ้นไปคิดเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมมอบไม่ดีแล้วนะได้แล้วมั้ย
กดหน้าไว้ก่อน
โอเค
ลองเรียกก่อนก้าวสูงได้ไหม
แจม
ไม่บางคนมันไม่เหมือนกันบางคนชอบปุ๊บบางคนชอบ บ่อยากก็มันนี่
นี่
นอนมะม่วงเอาไหม
riding ก็เรียกว่า riding position นี่สำคัญนะเวลาขับ ด้านนี้เมื่อตะกี้มัน หักไปตรงนั้นนิดเดียวเองครับแต่ว่ามันรู้สึกว่าขับไม่สบาย แปลกจริงเดี๋ยวไปลองดูอีกทีครับ เดี๋ยวไปลองกับแบกที่เห็นมา เอาละ เดี๋ยวขอไปลองอีกรอบ มันเลี้ยวไม่ร้อยอันปล่อยเป็นแบบนั้น
เออแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนชอบ
ไปลองอีกรอบครับ นั่งดีขึ้นครับ รู้สึกว่า แต่ว่ารถถังมันหน้านี่อย่างหนึ่งที่ เหนื่อยก็คือ <laughs> เจ็บลูกไข่มากเดี๋ยวไปลองซิ่งดูอีกสักรอบ แถวนี้ทางตรงน้อยครับ โอเคผ่าน ดีขึ้นว่ะบัง แต่ก็เดียวครับมันเหมือนว่ามันกลมหมากเลยไง
คือเราก็ ลงปุ๊บจับเลยได้จริงเลยนะ
แต่ว่าปัญหานี่อยู่ตรงนี้ครับที่เจอปัญหาอีกอย่าง <laughs> ก็คือนี่ครับ นี่ มันมาติดครับแต่ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าใส่รองเท้าแตะ อันเนี้ยเท้าเรามัน นิ้วโป้งเท้ามันจะมาเขี่ยติดอันนี้
เกมตัวนั้นทำงานโบสเราหมดเลย
เพราะว่าของเดิมมันสั้นนิดเดียวนี่มาดู บางในกล้องเดิมอยู่ไหนเดี๋ยว ต้องตัดออกเถอะบางตึนเปลี่ยนสปริงไม่กันนะบาง
อะไรครับผม
ไอ้ถ้าเต้นกลาง
อันนี้
ว่าบางเปลี่ยนสปริงไม่มากันเนอะ
ฮะ
บางได้สปริงอันเดิมว่าสปริงอันไหม
ไม่ตัดไอ้นั่นอย่างเดียว ตัด
เอ็นแต่กล้องของมันไม่ติดวะ
มามันไม่มีเดือยนะลูกพี่รุ่นเก่าๆไอ้นี่รุ่นไม่จะมีเดือย
นั่นอยู่นี่
นี่รุ่นเก่าๆมันเป็นแบบนี้
อ๋อ
เข้าใจไหมลูกพี่
ก็เราตัดออกเลยนั่น
ตัดไอ้นี่แล้วก็เชื่อมไหม หรือว่าเราตัด เรา
ตัดนั้นเลยตัดเลยตัดเลยใช่ปะ
เรามาแต่ว่าเราต้องเจียร์ตะกี้เอามาตัดมา
ไม่เป็นรอบแล้ว
เอาไปตัดกันจ้ะ
ไปตัดจะจ้า
อ๋อเข้าได้ป่ะอีกก็ยังลูกพี่
บอกแล้ว โอเค
โอเค
คืนนี้ละอ่านไปเพียงเท่านี้ครับผม
กินนะดู
พอยกสูงรู้สึกว่ามันขับง่ายขึ้นนะ ดีจริงๆ แต่ว่ามีปัญหาก็คือล้อหน้าครับเวลาเราเบรก ใครจะจอดเนี่ยมันจะสายแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็โช้คเนี่ยดูว่าแกนโช้คมันจะไม่เท่ากันอยู่ดูอันนี้จะเตี้ยกว่าอันนี้จะ สูงกว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับเหมือนที่เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ก็คือมันจะใส่แกนล้อไม่ได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เป็นแต่ว่า เห็นบางบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องหมุนโช้คเนี่ยให้มัน ยังไม่ตรงล็อกของมันรถ
รุ่นลกมัน
โช้คมันอาจจะ คดหรืออะไรสักอย่างครับ
เคยดัดมาแล้ว
ต้องหมุนเนี่ย หมุนแกนเนี่ยหมุนแกนไปมาดูเพื่อให้มันลงล็อกของมัน
ไม่งั้นมันดื้อขึ้น
เนี่ยมันยังมีปัญหาเนี่ยหน้าสายแบบนี้เลยเวลาเราเบรกแล้วก็ใกล้จะจอดคือตรงความเร็วต่ำๆมันจะสายแบบนี้เลย
ชัดเจน เขาวิ่งสอบกุ้งว่ะ ห้ามแต่
โอเคคืนนี้เดี๋ยวผมไปกลับแก๊ปก่อนครับ ไปละ